หลักการคือคุมไฟให้อยู่ก็คือไม่ให้ไฟมันลุกลามไม่ว่าจะมาจากเชื้อหรือมาจากธาตุไฟกำเริบด้วยสาเหตุอื่นๆนะครับเติมน้ำให้ชุ่มแล้วก็ปรับให้ลมเคลื่อนแล้วครับแล้วก็สังเกตคือดินเนี่ยครับจะต้อง สมานด้วยนะครับ ทีนี้เรามาสู่การรักษานะครับเป็นวิธีการที่ฝากไว้นะครับในช่วงท้ายตอนนี้ว่าการ หลักการคือคุมไฟ เติมน้ำคุมไฟให้อยู่ก็คือไม่ให้ไฟมันลุกลามไม่ว่าจะมาจากเชื้อหรือมาจากธาตุไฟกำเริบด้วยสาเหตุอื่นๆนะครับคุมไฟ เติมน้ำให้ชุ่มแล้วก็ ปรับให้ลมเคลื่อนแล้วครับแล้วก็สังเกตคือดินเนี่ยครับจะต้อง สมานด้วยนะครับเพราะว่าอย่างหมอเคยทำไลฟ์ช่วงโควิดนะครับคุมไฟเติมน้ำปรับลมนะครับอันนี้คือมันเป็นที่แบบไม่ได้คอเป็นแผลเป็นเลือดขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นกรณีที่อยากจะแก้ให้ฉับพลันในช่วงประมาณ3วันถึง5วันของช่วงโควิดซึ่งได้ผลแล้วก็หายได้ภายใน7วันนะครับแต่กรณีคือเรื้อแล้วนะครับก็อาจจะต้อง สมานดินก็คือทำให้แผลที่คอหายด้วยนะครับหรือแผลที่หลอดลมตรงนี้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ควรจะแก้ให้ครบทุกธาตุนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นที่วิธีการคุมไฟเลยเนาะใครฟังอยู่ช่วงนี้ก็หาอะไรมาจดเลยนะครับก็ ถ้าใครฟังอยู่แล้วสงสัยเนี่ยพิมพ์เข้ามาถามได้นะครับหรืออยากจะ ฟังเป็นความเห็นด้วยก็ได้นะครับถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมอยากจะแชร์เพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ ก็การคุมไฟนะครับจริงๆแล้ว หมอจะบอกว่ามีหลายวิธีนะครับแต่ที่ดังๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรนะรสขมนี่รู้จักกันหรือว่าบางคนก็อาจจะรู้จักแบบพวก ยาขมต่างๆเนาะฟ้าทะลายโจร บวกกับยาบอระเพ็ดบวกกับจันทลีลายาเขียวเนี่ยซึ่งก็อันนี้ก็เป็นชื่อสามัญทั่วไปนะครับแต่ว่า จริงๆหมอจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้ติดเชื้อแบบ ชัดเจนเนี่ยเราแบบเหมือนกับมันร้อนแล้วมันรู้สึกแบบร้อนๆไอเสมหะออกมาเป็นเลือดเหมือนแพ้ไม่สมดุลนะครับ เราใช้สมุนไพรรสขมได้หลายตัวนะครับซึ่งส่วนใหญ่รสขมเนี่ยก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบอยู่แล้วแล้วก็ลดไฟอยู่แล้วนะครับเช่นเนี่ยครับฟ้าทะลายโจรมะระขี้นกมะระจีนสะเดามีดีปลาช่อนนะดีปลาช่อนที่คลินิกนี่หมอก็ปลูกไว้นะครับมันจะขมๆชุ่มๆกินไปมันจะรู้สึกหวานชุ่มนะครับแล้วก็ มีสะเดามีหวายด้วยนะครับ จริงๆมีอีกอันหนึ่งนะครับที่หมอก็มาจากคนไข้คือเม็ดมะรุมเม็ดมะรุมเนี่ยต้องบอกว่ารสชาติค่อนข้างครบแล้วก็แก้ลดอาการเจ็บคออักเสบแล้วก็แก้ไอได้ดีมากเพราะว่านั่นนะครับ หมอก็ยังมีอยู่ที่คลินิกนะครับคือ มีต้นด้วยนะครับแล้วก็มีฝักเอามาทำอาหารก็ได้หรือเอามาแกะแล้วก็ทานได้นะครับคือ มันจะขม ฝาดนิดนึงแล้วก็หวานชุ่มเวลาดื่มน้ำตามนะครับครบรสเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันว่า ควรจะมีรสอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น พอดีเราใช้เป็นสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรแบบเขาเรียกwhole material คือสมุนไพรทั้งหมดเราไม่ได้ใช้สารสกัดไม่ใช่ว่าเอาฟ้าเราจะไปสกัด เอาเม็ดมะรุมไปสกัดออกมาเป็นสารนี้เอาตัว ตัว มะระไปสกัดไม่ใช่นะครับเราเอาทั้งหมดนะครับนั้นก็จะมีรสที่ครอบคลุม เหมือนเรากินต้มยำอ่ะเราคงไม่ได้เอาแต่ตะไคร้มาเราเรียกว่าต้มยำทั้งหมดของมันเรียกว่าต้มยำนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราสามารถใช้เป็นตำรับเป็นตัวคุมไฟได้ก็จะดีนะครับก็จะ ลดความร้อนลดไข้ลดธาตุไฟแล้วก็ช่วยทำให้เราดูแลเช่นธาตุน้ำชุ่มชื้นได้ง่ายขึ้นเพราะถ้าเราเนี่ยเติมน้ำไปเรื่อยๆแต่เราไม่คุมไฟไฟยังขึ้นขึ้นขึ้นสุดท้ายมันก็ไม่สมดุลนะครับเราจะย้ำเหลือเกินนะครับหลักคือดูแลให้ถูกเฉพาะบุคคลแล้วก็ดูแลแบบองค์รวมนะครับให้มันสมดุลทั้งหมดนะครับ ยังไม่รวมถึงจิตใจเนาะบางคนก็เครียดก็อาจจะทำให้ไฟกำเริบ อ่ะทีนี้ ถ้าเป็นตัวอย่างยาที่หมอแนะนำไปเนี่ยจันทลีลาเขียวหอมยาขมยาห้ารากยามหานิลเนี่ยอาจจะปรึกษาหมออีกทีก็ได้ครับเพราะจริงๆแล้วมันจะมีการใช้ต่างกันประสาทจันแดงเนี่ยครับก็จะมีการใช้ที่หลากหลายนะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นที่น่าสมดุลเนี่ยหมอจะมีสูตรที่แบบอย่างที่บอกว่าปรุงมาเฉพาะนะครับเพราะว่าเราเป็นยาที่อย่างเช่น ยกตัวอย่างยาที่นักสมดุลเนี่ยก็จะมี ยาผงยาหอมยาเป็นยาลมเนาะที่ลดความร้อนได้ด้วยครับลมไฟ ยาปรับสมดุลธาตุลมไฟและบำรุงหัวใจสังเกตไหมปรับลมปรับไฟไม่ให้ขึ้นก็คือคุมไฟให้อยู่แล้วปรับลมด้วยนะครับ แล้วก็มียา ขับปรับสมดุลและขับธาตุไฟคือขับออกจากภายในแล้วก็ มีตอนนั้นมีสมุนไพรชื่อปรับสมดุลธาตุลมไฟช่วงหัวเพราะมันลมร้อนมันจะตีขึ้นบน ตีขึ้นช่วงหัวนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นปรับสมดุลธาตุไฟธาตุน้ำช่วงอกอันนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้กับทางเดินหายใจได้ดีนะครับเห็นไหมครับส่วนใหญ่เนี่ย เราจะหนึ่งคือลดอะไรแล้วก็มีตัวปรับธาตุอะไรนะครับแล้วก็ตำแหน่งไหนด้วยนะครับเนาะอันนี้อาจจะช่วยกัน ผักใบเขียวเข้มๆก็ช่วยได้นะครับพวก ขมพวกขมแบบเช่นเนี่ยอย่างที่บอกมีรวมแล้วยังมีขี้เหล็กนะครับขี้เหล็กก็เอามาใช้ในอาหารเยอะนะครับ เจริญอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ต่อนะครับก็จะมี สมุนไพรอื่นๆนะครับที่เป็นรสสุขุมหอมร้อนนะครับเนื่องจากช่วยนะครับช่วยลดไข้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ลมพัดสะดวกได้ด้วยนะครับคือต้องบอกว่าหมอก็ทำไว้นะครับจะมีพวก หนุมานประสานกายแต่หนุมานประสานกายเนี่ยต้องบอกว่าช่วยทางเดินหายใจดีมากนะครับมันก็อาจจะเป็นตระกูลของการปรับให้ลมเคลื่อนได้ดีแต่ก็มันไม่ได้ลมร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ อันนี้คือกรณีฟ้าทะลายโจรใช่ไหมที่ใช้กับตัวสมุนไพรอื่นๆนะครับ ก็ ต่อไปเป็นการเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวฟ้าทะลายโจรเนี่ยไปดูได้นะครับคือหมอจะแนะนำการใช้ฟ้าทะลายโจรควบคู่กับสมุนไพรตัวอื่นเช่นใช้ฟ้าทะลายโจรควบคู่กับหนุมานสังกายกับตะไคร้กับโกฐสอกับการพู การพูนี้ก็แก้ไอดีนะครับเดี๋ยวจะไปพูดในขับปรับลม แล้วก็ฟ้าทะลายโจรช่วยใช้คู่กับพวก ตัวสมอตัวมะขามป้อมใช้คู่กับ ยาพวกเปรี้ยวฝาดอย่างพวกอย่างมะกอกมะขาม แล้วก็ใช้คู่กับพวกสุขุมหอมร้อนเช่น แก่นจันทร์ พวกยาหอมพวกกฤษณาแต่ส่วนใหญ่มันต้องไม่หาเพิ่มเนอะทีเนี้ยหมอจะแนะนำ เบื้องต้นก่อนนะครับพวกคุมไฟเนี่ยก็ ใช้เป็นอาหารก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอาหารมันกินไม่ไหวมันขม มันเอาไม่อยู่นะครับเบื้องต้นก็มีแคปซูลนะครับอย่างที่หมอบอกมันมีสูตรแบบปรับสมดุลลมไฟช่วงหัวช่วงอก ช่วงผิวหรือว่าช่วงท้องเนี่ยครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าเราสามารถที่จะ ทั้งใช้ทั้งรสยาทั้งปรับตัวสมดุลตามธาตุแล้วก็ใช้ตำแหน่งมาช่วยได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับการเติมน้ำเนี่ยรสที่เด่นๆเลยครับคือเปรี้ยวแต่ขอให้เป็นเปรี้ยวฝาดนิดนึงนะครับ แต่เพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่ไอแล้วมันเริ่มระคายคอหรือเป็นแผลเนี่ยเปรี้ยวคือเติมน้ำให้ชุ่มแต่ฝาดจะช่วยสมานเหมือนเราเป็นแผลข้างในนะครับ ก็อยากให้ใช้วิธีการ ใช้พวกมะขามป้อมมะกอกพุทราไทยใบมะขามสมอพิเภกอันนี้หาได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใช้สมุนไพรที่มันแบบเข้มข้นหมอจะมีตัวสูตรชื่อปรับสมดุลธาตุน้ำดินชุ่มนะครับชื่อตามสรรพคุณที่ต้องการเลยทำให้น้ำแบบดินมันชุ่มชื้นแล้วก็ลดอาการระคายเคืองไปด้วยนะครับ ฝาดสมานไปแล้วนะครับก็ อันนี้มันมีเรื่องของ สิ่งที่เราอยากฝากไว้นะครับว่า ตัวเปรี้ยวตัวฝาดเนี่ยบางทีเราอาจจะ ใช้เขาเรียกว่า คือบางคนเนี่ยใช้ตัวฝาดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างใบมะกอกใบมะขามสมอพิเภกสมอ ไทยมะขามป้อมเนี่ยเขามีความเปรี้ยวด้วยนะครับแต่บางคนเนี่ยฝาดแบบใช้ มังคุดเนี่ยต้มคืออันนี้คือ ใช้สำหรับแบบกรณีฉุกเฉินไม่ค่อยมีอะไรกล้วยหามกล้วยดิบเนี่ยซึ่ง จริงๆไม่ได้แก้ไอโดยตรงนะครับแต่ว่ามันช่วยอย่างน้อยช่วยทุเลาแผลนะครับช่วยสมานหรือขมิ้นอย่างเงี้ยคือซึ่งหมอไม่ได้เห็นด้วยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยใช้เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจมีทางเดินอาหารเช่นกรดไหลย้อนด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็บอกบางคนก็ใช้แต่ว่าความฝาดเฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำให้ลมไม่ค่อยเคลื่อนก็มักจะช่วยเรื่องไอได้น้อยกว่านะครับ อย่างตัว ชะเอมเนี่ยชะเอมเทศนะครับเขาก็มีหวานเขาจะหวานเป็นฝาดหรือว่ามีอันหนึ่ง ใช้สูตรนะครับคือหัวไชเท้าผสมกับขิงใช่ไหมหัวไชเท้ามันฝาดออกหวานๆนิดๆแต่เขาจะใส่ขิงไปช่วยขับลมด้วยสังเกตไหมมันจะครบธาตุนะครับคือคุมไฟเติมน้ำขับลมแล้วก็สมานชุ่มอ่ะ หมอใช้คำว่า คุมไฟ เติมน้ำปรับลมแล้วก็ดินก็คือธาตุดินเนาะดินสมานชุ่มชื้นครับสังเกตไหมธาตุดินยังเป็นตัวสำคัญนะที่ทำให้เราแบบดูแลคอให้ดีขึ้นนะครับ แต่น้ำลมไฟเป็นตัวขับเคลื่อน โอเคก็เดี๋ยวไปสู่รสหวานเลยแล้วกันนะครับรสหวานเนี่ยเราจะ มีสรรพคุณที่ซึมซาบไปตามเนี่ยตามผิวเนื้อให้มันเจริญอาหารแก้อ่อนเพลียแล้วก็แก้ไอครับแก้เสมหะแห้งใช่ไหมมันชุ่มชื้นไปตามพวกเนี่ยผิวเนื้อของเราได้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวอย่างในชะเอมเทศชะเอมไทยมีหญ้าหวานมีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ อย่างหัวไชเท้าที่บอกเมื่อกี้ก็หวานๆนะครับแต่เป็นออกไปทางหวานฝาดๆเลยครับก็หัวไชเท้าใส่ขิงที่บอกแล้วก็ใส่เปรี้ยวนิดนึงหรือใส่เกลือนิดนึงไปตัด ถ้ามีมะขามป้อมก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าช่วยได้นะครับอย่างที่หมอบอกว่าเมื่อกี้เม็ดมะรุมเห็นไหมเม็ดมะรุมก็หวานติดครับแต่ว่าเป็นขม ขมฝาดหวานนะครับ เนาะก็กระเจี๊ยบก็ได้นะครับลูกกระเจี๊ยบก็ดีนะครับกระเจี๊ยบสดหรือกระเจี๊ยบต้มเนี่ยครับ ก็ลูกกระเจี๊ยบเขียวนะครับก็สามารถที่จะเอามาช่วยได้มันมีเยื่อเมือกนะครับลื่นๆแล้วก็จริงๆตัวมันเองหวานนิดๆนะครับแล้วก็ความลื่นของมันก็ช่วยทำให้ชุ่มคอขับเสมหะได้เหมือนกันนะครับ ตัว น้ำผึ้งนิดนึงก็ได้ครับน้ำผึ้งมะนาวเกลือน้ำผึ้งก็ช่วยได้แต่ถ้าใครที่ไข้ขึ้นมากก็ระวังนะครับอย่าให้ร้อนเกินไปหรือใครที่เป็นเบาหวานนะครับ โอเคเนาะก็อาจจะเลี่ยงนิดนึงนะครับ มีคนถามมาเยอะนะครับว่าสมุนไพรหวานเอาแค่ไหนครับบางคนบอกอ๋อหวานใช่ไหมขอเป็นลำไยแล้วกันนะ ลองกองลำไย ทุเรียนเงี้ยเงาะเงี้ยโอ้โหอันนี้ก็หวานเกินไปนะครับมันละมุดเงี้ยได้ไหม ถ้าหวานจัดหรือหวานแสบเนี่ยไม่ไหวนะครับจะยิ่งเป็นผลเสียเพราะมันทำให้ร้อนกลับมาร้อนอ่ะคือหวานมากก็กระตุ้นร้อนเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ชุ่มน้ำเพราะมันเป็นน้ำร้อน มันสังเกตมันเหนียวคอไปหมดนะครับยิ่งกินอะไรที่ ยิ่งกินแล้วร้อนในคอแห้งหรือกินแล้วมันหวานจนมันแสบคอนี่ไม่ควรนะครับเพราะมันร้อนเกินไปแล้วเนาะแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับคนกินลำไยก็ยังเฉยๆนะครับแต่บางคนกินลำไยเม็ดนึงนี่คือแบบปากเปิกร้อนพองไปหมดนะครับ ดังนั้นหมอถึงเริ่มที่ขมก่อนเนาะ ขมให้มันคุมไฟอยู่แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเปรี้ยวหวานออกไปทางปากชุ่มๆนิดนึงนะครับ แล้วต่อไปจะเป็นอะไรครับก็ไปเป็นการขับลมนะปรับลมในที่นี้ไม่ใช่ขับแบบลมร้อนแบบกินแล้วต้อง ปูดปาดเอิกอ้ากออกมาเหมือนพวกพริกไทยพวกกระชายไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ว่าเป็นการปรับให้ลมมันเดินพอดีเหมือนโล่งเนี่ยกินแล้วโล่งอย่างที่หมอบอกเนี่ยยกตัวอย่างยาหอมปรับธาตุลมไฟแล้วบำรุงหัวใจคือลดความร้อนปรับลมแล้วก็โล่งชื่นกายด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็สูตรนี้ก็ชื่นใจนะครับทำใช้พวกเครื่องหอมอย่างดีมันก็จะช่วย ลดอาการทางใจด้วยนะครับ โอเคไหมก็เดี๋ยวจะ ยกตัวอย่างนะครับว่ามันมีหอมเย็นกับหอมร้อนนะครับ ซึ่งอันนี้เลือกได้นะครับไม่ได้แปลว่าหมอจะพูดแค่ ให้ทุกคนแบบใช้หอมเย็นหอมนี่มันมีร้อนกลางเย็นแล้วกันนะพูดง่ายๆนะครับ จริงๆมันมีเฉดเราแบ่งเป็น5ระดับก็ได้ครับเนี่ยเช่น เย็นเย็น แล้วก็ออกไปทางเขาเรียกหอมเย็นเนาะหอมเย็นแล้วก็มีอันที่2คือหอมออกไปทาง เย็นแต่ว่ากลางๆแล้วก็อันนี้หอมสุขุมคือกลางเลยอันนี้สุขุมหอมร้อนอันนี้คืออาจจะเป็นร้อนนำสุขุมเนี่ยครับมันก็จะอยู่ที่เฉดของเรานะครับว่าเราจะอยากจะเน้นทางไหนคือการปรับลมมันมีพัดลมมันมีหลายเบอร์เนาะนะครับแล้วก็ตอนนี้ ถ้าเป็นหอมเย็นนะครับก็อยากจะยกตัวอย่างเนาะ ตอนนี้คือถ้าเรานึกถึงก็คือนึกถึงพวกยาหอมเย็นๆสักตัวครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้ายาหอมในท้องตลาดนะครับเราไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะแต่ว่า กินแล้วมันจะเริ่มแบบขับลมเยอะๆหรือว่ากินแล้วมันรู้สึกมันมีความคล้ายๆเครื่องเทศแบบเครื่องเทศในครัวเรือนเนี่ยมันมักจะเป็นหอมร้อนนะครับ หอมเย็นมันต้องกินแล้วมันจะชื่นใจเหมือนสูตรที่หมอยกตัวอย่างนะครับบำรุงหัวใจมันจะเป็นแบบมะลิพิกุลสารพีบัวหลวงมีชะลูดมีเตยหอมเหมือนกินใบเตยอ่ะแต่มัน จะหอมมันจะสดชื่นกว่าแล้วก็ ถ้ากฤษณาก็มักจะเป็นกฤษณาอย่างดีนะที่เอามาหรือว่าแก่นจันทร์ต่างๆนะครับก็จะมันก็เย็นๆบำรุงหัวใจตับปอดบำรุงครรภ์แก้อ่อนเพลียชูกำลังแล้วก็หลายๆครั้งถ้ามันอย่างเงี้ยพวกเกสรบัวหลวงที่ไม่มีฤทธิ์ฝาดด้วยมันก็จะช่วยเรื่องสมานในเรื่องลำคอได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งหมอถึงจะให้กินแบบเป็นผงเนาะไม่ได้ให้กลืนเป็นเม็ดนะครับแต่กินแล้วให้มันละลายน้ำเป็นผงเข้าไป แล้วก็หลายครั้งเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเย็นซาบเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีสรรพคุณที่ลดความร้อนสังเกตไหมมันจะมีคุมไฟเติมน้ำปรับลมช่วงปรับลมเนี่ย หลายครั้งหมอจะแนะนำคนที่กำลังไฟกำเริบลมกำเริบเนี่ยให้กินเป็นทางหอมเย็น แต่ในมุมกลับกันถ้าเสมหะค้างแล้วแบบไม่ค่อยออก แล้วอยากจะให้มันขับออกโดยที่เราไม่มีความร้อนแบบเป็นช่วงที่แบบฟื้นไข้แล้วนะแต่อย่างแบบไอมีเสมหะหรืออย่างที่บอกว่าอาจจะเป็น เลือดแบบที่ตัวคอส่วนต้นเนี่ยแล้วเราอยากจะให้มัน ออกมาโล่งๆเพราะว่าเราไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ติดหวัดแล้วไงเราก็ใช้หอมที่ร้อนขึ้นนะครับก็อาจจะใส่พวก ตัวหอมร้อนมากขึ้นนะครับเช่นพวกขมิ้นกานพลูเห็นไหม อบเชยนะครับพวกขิงข่าได้เห็นไหมมีขิงก็ช่วยได้ไผ่กวาน หรือถ้าบางทีบางสูตรก็เป็นดีปลีนะดีปลีก็เป็นตัวเผ็ดร้อนที่ช่วยธาตุดินได้ดีนะครับเป็นตัวบำรุงทำให้ดินมันอุ่นขึ้นนะก็แต่นี้ต้องบอกว่าต้องเลือกโดย ให้เหมาะกับธาตุนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในเฟสที่ยังร้อนอยู่หรือว่ายังมีแบบเลือดออกจากการที่ดินมันแตกเยอะเกินไปก็เลี่ยงหน่อยนะครับอย่าไปใช้ร้อนเกินนะครับอยู่ที่ว่าเป็นลมร้อนหรือลมเย็นนะครับ